แม้ว่าไทแรนโนซอรัสจะเป็นไดโนเสาร์นักล่าที่มีชื่อเสียงมาก ในระยะเวลากว่า 2 ทศวรรษให้หลังมานี้ ได้มีผู้ท้าชิงตัวใหม่ ที่นักบรรพชีวินวิทยาเคยเชื่อกันว่าจะใหญ่ได้ยิ่งกว่าขนาดเฉลี่ยของ T-Rex ทั้งหมด นั่นคือไดโนเสาร์ที่มีนามว่า กิ้งก่ายักษ์แดนใต้ สวัสดีครับ และวันนี้คุณอยู่กับเคน จิกาโนโตซอรัส เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดกินเนื้อขนาดใหญ่จากยุคครีเทเชียส ซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกค้นพบในโหมดหินแคนเดเลรอส อายุประมาณ 97 ล้านปี ในพาตาโกเนีย ทวีปอเมริกาใต้ หลังจากการค้นพบตัวโฮโลไทป์ในปี 1993 ที่สมบูรณ์ถึง 70% ก็ได้มีการวิจัยเกี่ยวกับจิกาโนโตซอรัสออกมาอย่างต่อเนื่อง ลักษณะพิเศษของมันคือกะโหลกที่ยาวแม้ว่าจะพบกะโหลกไม่สมบูรณ์ แต่นักบรรพชีวินวิทยาได้ประมาณความยาวของกะโหลก พบว่ายาวได้กว่า 1.5 เมตร ทำให้มันคือหนึ่งในไดโนเสาร์เทอโรพอดที่มีกะโหลกยาวที่สุดในโลก จิกาโนโตซอรัสถูกจัดอยู่ในวงคาคาโรดอนโตซอริเด ดังนั้นลักษณะเด่นของมันคือฟันที่มีลักษณะคล้ายใบมีด เหมาะแก่การเฉือนเนื้อออกเป็นก้อน ทำให้เหยื่อเสียเลือดมาก ลักษณะของฟันในจิกาโนโตซอรัส แม้จะมีสันฟันคล้ายใบมีดอยู่รอบๆฟัน เช่นเดียวกับเทอโรพอดกินเนื้อชนิดอื่นๆ แต่ลักษณะโค้งเว้าของ enamel เคลือบฟันของมันนั้น มีลักษณะที่โค้งเว้าเป็นพิเศษ จึงสามารถใช้จำแนกมันให้อยู่ในวงคาคาโรดอนโตซอริดนั่นเองครับ ในการประมาณขนาดของจิกาโนโตซอรัส ปัจจุบันถือว่ายังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ มันถูกประมาณขนาดครั้งแรกโดยโรเดลโฟโคเรียที่ยาว 13.7 เมตร และหนักประมาณ 8-10 ตัน แต่หลังจากการค้นพบคาคาโรดอนโตซอริดเพิ่มเติม อย่างมาพูซอรัส คาคาโรดอนโตซอรัส และอะโครแคนโตซอรัส ทำให้จิกาโนโตซอรัสได้รับการประมาณขนาดใหม่ ล่าสุดขนาดของจิกาโนโตซอรัสตัวโฮโลไทป์ถูกประมาณไว้ที่ 12.3 เมตร และหนัก 7 ตัน ซึ่งแม้ว่าจิกาโนโตซอรัสจะเป็นคาคาโรดอนโตซอริดที่มีรูปร่างค่อนข้างหนาที่สุดในวง แต่โดยรวมก็ยังมีน้ำหนักน้อยกว่า max size ของไทแรนโนซอรัส เจ้าสกอตตี้ครับ อย่างไรก็ตาม กระดูกส่วน dentary ขนาดใหญ่ของจิกาโนโตซอรัสก็ได้ถูกประกาศค้นพบเพิ่มเติมในปี 1998 ที่มีรหัส MUCP V95 เป็นไปได้ว่าอาจยาวได้ถึง 13.3 เมตร และหนักถึง 8 ตัน ถ้าอิงตามอัตราส่วนของตัวโฮโลไทป์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับ max size ของ T-Rex เลยครับผม แต่ความไม่สมบูรณ์ของกระดูกก็ทำได้เพียงแค่ประมาณคร่าวๆเท่านั้น ถ้าไม่มีชิ้นส่วนเพิ่มเติมมาช่วยยืนยันครับ กรามล่างนี้ถือเป็นหลักฐานเพิ่มเติมที่ช่วยระบุความเป็นไปได้ของ max size ครับ แต่ถึงอย่างไร จิแกนโนโตซอรัสก็ถือเป็นไดโนเสาร์ที่มีประโยชน์อย่างมากในเชิงบรรพชีวินวิทยา ลักษณะทางสัณฐานวิทยาของมันมีประโยชน์มากกว่าแค่นำมาจัดอันดับขนาดครับ มันได้บ่งบอกว่าเทอโรพอดขนาดใหญ่ไม่ได้ถูกจัดเพียงแค่ไทแรนโนซอร์และสไปโนซอร์ครับ ด้วยความพิเศษของจิแกนโนโตซอรัสนี้ ทีมงาน InGen ได้ทำการสกัด DNA ของมันได้สำเร็จ แม้จะไม่เคยปรากฏตัวเลยในภาพยนตร์ทั้ง 5 ภาค แต่มันได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างไฮบริด Indominus Rex ใน Jurassic World ครับ แม้ว่าตัวหนังจะไม่ได้บอกกล่าวรายละเอียดมากนัก แต่ก็เป็นไปได้ว่าที่ Indominus มีขนาดใหญ่นั้น อาจมีส่วนมาจาก DNA ของจิแกนโนโตซอรัสก็เป็นได้ครับ ซึ่งแม้มันจะไม่เคยถูกโคลนเข้ามาใน park แต่มันก็ได้เป็นหลักฐานว่า InGen ได้ครอบครอง DNA ของมันเป็นที่แน่นอนครับ เดิมทีแล้วจิแกนโนโตซอรัสเคยถูกเดากันไว้ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวหลักใน Jurassic World แต่ก็ถูกตัดออกไปและแทนที่ด้วย Indominus เช่นเดียวกันครับในภาค Fallen Kingdom ใน concept art ฉากภูเขาไฟระเบิด มีไดโนเสาร์เทอโรพอดขนาดใหญ่วิ่งอยู่ ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นจิแกนโนโตซอรัส แต่หลังจากตัวหนังเสร็จสมบูรณ์ กลับกลายเป็นว่าคาโนทอรัสและอโลซอรัสได้ครอบครองตำแหน่งนี้ไปครับ นอกจากตัวไทม์ไลน์หลักในภาพยนตร์ทั้ง 5 ภาคแล้วจิแกนโนโตซอรัสเคยเป็นไดโนเสาร์ตัวหลักใน comic book ภาคเสริมที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตัวหนังครับ ในชื่อเรื่อง Jurassic Park Redemption ที่จิแกนโนโตซอรัสอาละวาดในเมืองและถูกโมซาซอร์คาบไปกินครับ ในสื่อที่เหลือคือเกมครับจิแกนโนโตซอรัสปรากฏตัวในเกม Jurassic Park จำนวนมาก ทั้งในเกม The Lost World Jurassic Park ที่มาเป็นเพียงแค่คอนเซปต์เท่านั้น แต่ไม่ได้ใช้จริง เกม Warpath Jurassic Park ที่เราสามารถเล่นเป็นมันได้ และเกมมือถือ รวมถึงเกมบอยจำนวนมาก เช่น Jurassic Park Builder Jurassic World The Game รวมไปถึง Jurassic World Evolution ครับ ที่มันได้มีโอกาสกลับมาให้เราได้ชมอีกครั้ง ด้วยลักษณะที่ถูกต้องมากขึ้นครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของจิแกโนโตซอรัส แม้จะไม่ได้มีบทบาทมากนักในแฟรนไชส์แต่มันก็ถือว่าเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ ตอนนี้ผมอยากทราบว่าคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าจิแกโนโตซอรัส คุณชอบอะไรในตัวมันบ้าง และอยากให้มันมีโอกาสได้รับบทบาทใน Jurassic World Dominion ภาคหน้าหรือไม่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นของท่านด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมมีโปรเจกต์สารคดีไดโนเสาร์ไทย ที่เพจ Facebook ไดโนเสาร์เล่าแบบไทยๆ ร่วมกับเพจ Facebook Mr. DinoDigger ของผมทำสารคดีเรื่องสั้นในชื่อเรื่อง New Killer ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราวชีวิตของไดโนเสาร์ไทย จากโหมดหินเสาขัว ด้วยรูปแบบการดำเนินเรื่องแบบเดียวกับ Walking with Dinosaurs ครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการอนิเมะนะครับ สามารถชมตัวอย่างสารคดีนี้ได้ โดยคลิกที่มุมขวาบนนี้ได้เลยครับ และเพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย